skin นี้ skill หนึ่งจะเป็นการปล่อยแมงกะพรุนสามตัวนะคะ มารอบตัวเรา ช่วงที่เราปล่อยแมงกะพรุนเนี่ยจะมีรูปหอยขึ้นมาที่ด้านเท้าด้วย แล้วเราเป็น Arum ตัวจริงเท่ากับอะไรคะ ต้องเข้าไป invade buff แดงค่ะ คือมันตั้งแต่ยุคโบราณแล้วอะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเล่น Arum ชอบมา invade buff แดงวะ แต่ตั้งแต่ buff มาใหม่เนี่ยก็ดีขึ้นมากสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมคนเล่น Arum ชอบกด skill หนึ่งย้ำๆ คือมันได้หัวแมงกะพรุนชนสองรอบอะค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เว้ยจนลองมา slow ดู มันจะขึ้นชน สอง รอบช่วงที่เรากด skill หนึ่งจริงๆเว้ย แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยตีได้เร็วขึ้น แล้ว skin เนี่ยเขาใช้สีม่วงฟ้าซึ่งเป็น combination ที่ดีอยู่นะ ช่วงนี้ อาร์ โอ วี มีธีมใหม่ที่เป็นใต้ทะเลเนี่ยรู้สึกทำสวยดีค่ะ Beauty Standard ของ skin ใหม่ๆ skill สองเนี่ยเราสามารถใช้เช็คพุ่มได้เลยนะคะ เมื่อกี้ใน minimap เนี่ยเราก็เห็นทูเลน มันก็จะมี damage ด้วยแล้วก็ช่วย stun ด้วย มีความแรงแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่ปรับ buff มา เห็นอะไรแวบๆถ้าไปช่วยเพื่อนไม่ทัน skill สองก็มีประโยชน์อีกแล้วค่ะ เดินไปไม่ทันแต่ว่าส่งเสือไปก่อน โดนแค่ถักขาก็มี damage แล้วก็ slow เหมือนกัน จะบอกว่าเสือมันก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่า skill หนึ่งเป็นแมงกะพรุน